น้องเลเซอร์แปลงเป็นหมาป่าเอาตายซะแล้ว เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นครับ และในวันนี้เราอยู่กันในเกมฟอร์มยักษ์แห่งปีนั่นก็คือเกม Genshin Impact นั่นเองครับผม เป็นเกมแนว RPG Open World นะฮะ ที่สามารถเล่นได้แทบทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็นบนมือถือบน PC หรือว่าบน PS4 และในเร็วๆนี้กำลังจะมีบน Nintendo Switch นะครับ รู้สึกว่าจะสามารถเล่น cross platform ระหว่างบนมือถือกับบน PC ก็ได้ ใช้ Account เดียวกันครับ ส่วน PS4 ผมไม่แน่ใจน่าจะ cross กันไม่ได้ นะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้คือหน้าแรกก่อนเล่นเกมนะครับผม สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้ มีเอเชีย ยุโรป อเมริกา แล้วก็อะไรเนี่ย ไต้หวัน ฮ่องกง อะไรรวมอยู่ด้วยกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยแล้วกันว่าระบบการเล่นเป็นยังไงฮะ สำหรับเกมนี้ก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ รองรับภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบเลย แล้วมันเป็นเกมฟรีที่ เหมือนเราซื้อเกมคอนโซลมาเล่น แต่ว่าไม่ต้องเสียตังค์อ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเยอะมากแล้วก็น่าสนใจด้วยนะครับ อันนี้ผมเล่น ID ผมไปจนเลเวล ผจญภัยนะครับ หรือ rank ผจญภัยไปเป็น 29 แล้ว ก็ถือว่าค่อนข้างไกล มา สำหรับเข้ามาถึงหน้าแรกนะฮะ ถ้าเพื่อนๆเล่นเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกตัวละครชายกับตัวละครหญิง เนื้อเรื่องจะประมาณว่า ตัวละครหลักของเรานะครับผมเป็นพี่น้องฝาแฝด แล้วก็หลงมาอยู่ต่างโลก แล้วก็เจอพระเจ้ากลั่นแกล้งจับแยกไป จับพี่ชาย ผมเล่นตัวผู้หญิงก็จะจับพี่ชายไป อะไรแบบนี้นะครับ ตัวเอกของเราก็จะต้องตามหาเทพเจ้าทั้ง7ของเกมนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นธาตุต่างๆเนี่ยแหละ เพื่อที่จะ ไปช่วยพี่ชาย อันนี้คือคร่าวๆ ส่วนที่เหลือเนี่ย เพื่อนๆก็เข้าไปลองเล่นติดตามเอง อันนี้ผมเล่นบน PC สามารถใช้คีย์บอร์ดได้นะครับผม แต่ถ้าใครมีจอยหรือชอบเล่นแบบจอยก็ เข้าไปที่ Setting ปรับได้ ตรงนี้ครับเลือกเป็นจอยสติ๊ก แล้วก็ที่เหลือก็จะมีการตั้งค่า กราฟิกนะครับผม เกมนี้ถ้าใครคอมแรงๆเล่นแบบ FPS 60 กราฟิกแบบสูงสุดไปเลย มันก็จะค่อนข้างเนียนและไหลลื่นมากๆนะครับ ส่วนใครที่เล่นบนมือถือเนี่ยค่อนข้างกินสเปคพอสมควรเลย ถ้ามือถือไม่แรงเนี่ยอาจจะทำให้เครื่องร้อนแล้วก็เล่นแล้วกระตุกได้นะครับผม สำหรับขนาดไฟล์ก็บน PC ดาวน์โหลดประมาณ 11 กิก แต่ควรจะเผื่อพื้นที่ไว้ประมาณ 20-30 กิก เผื่ออัปเดตนะครับ นี่มีภาษาไทย ให้เลือกเป็นซับไตเติลได้นะครับ ภาษาของเกม เมนูต่างๆ ก็จะเป็นไทยหมด แล้วก็ตรงนี้เสียงพากย์ในเกมก็จะมีภาษาอังกฤษหรือจะเป็นญี่ปุ่นก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับว่าจะเอาแบบไหน อันนี้ก็เป็นบัญชีก็เข้าไปผูกบัญชีจะผูกผ่าน Facebook หรือว่าจะสมัคร ID ใหม่ ของมิโยโฮเองก็ได้นะฮะ ที่เหลือก็การควบคุมไม่มีอะไรมาก คร่าวๆ มาเดี๋ยวเราปรับเป็นจอยก่อน ผมเล่นแบบจอยถนัดกว่านะ เนี่ยมันก็จะ setting แบบจอย PS4 ให้เลย ก็จะมาอยู่ที่จอยละอ่ะ มาครับ ก็ต่อมาก็มาดูที่ตัวละครกันครับผม เกมเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเกมฟรีก็จริง แต่ว่ามัน based on กาชานะครับผม ใครที่อยากได้ตัวละครเก่งๆเท่ๆ ก็จะต้องมาสุ่มกาชาเอา ซึ่งเขาก็จะมีเปลี่ยนไปเป็นทุกๆเดือนว่า อันนี้เป็นตู้ rate นะ จะได้น้องเวนตี้อะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเปิดธรรมดาก็จะมีตัวอะไรออกบ้างนะครับผม ซึ่ง rate การออกก็ค่อนข้างโหดร้ายเลยทีเดียว กดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะ เนี่ยเดี๋ยวเลื่อนลงมาให้ดู เหมือนออก 5 ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ 0.6% นะครับผม แล้วก็ณตอนนี้ถ้าเราเปิดไม่ได้ประมาณ 90 ครั้ง มันก็จะการันตีให้นะครับ ว่าจะได้ชัวร์ๆ ก็อย่างน้อยก็ไม่ได้เกลือไปมากกว่านั้นสำหรับคนดวงซวยนะครับผม มีการันตีให้ นี่ rate ต่างๆครับ มีหลายตู้ นะ based on กาชาอยากได้ตัวใหม่ๆก็ต้องมาเปิดตรงนี้ ไม่งั้นเราก็จะมีแค่ตัวเนื้อเรื่อง ซึ่งณตอนนี้นะ ผมเปิดให้ดู ไอตัวเนื้อเรื่องก็คือตัวหลักของเรา ได้มาอยู่แล้ว เราก็จะได้ น้องแอมเบอร์นักธนู ไอตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับผมเคย่า แล้วก็ลิซ่า ส่วนที่เหลือเนี่ย อันนี้ได้ตอนประมาณเลเวล20 ที่เหลือผมเปิดได้มาครับ อันนี้เป็นตัว 5 ดาว จีนธาตุลม อันนี้ก็เลเซอร์ แล้วก็แบนเน็ต อะไรแบบนี้นะ ถ้าอยากมีหลายๆตัวก็ต้องสุ่ม แต่ว่าเกมนี้มันก็ยังแจกพวก บัตรสุ่มให้จากการเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม เป็น Primogem มาไว้แลก Primogem ไว้แลก แลกแล้วก็สุ่มได้เอา มันไม่ได้แบบใจร้ายขนาดนั้น เข้ามาถึงเล่นไปประมาณ rank ผจญภัย 10 ก็สามารถเปิดได้ประมาณ 4-5 ครั้งแหละ น่าจะมีตัวดีๆ ถ้าไม่มีก็ reroll เอา <laughs> โอเค ต่อมาครับผม เกมนี้เป็น Open World เพราะฉะนั้นแผนที่จะค่อนข้างกว้างมาก นี่เดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้ดูฮะ นี่กว้างใหญ่ไพศาลมาก คล้ายๆกับเซลดานะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราสามารถวาร์ปได้ ตามจุดเสาต่างๆ ซึ่งที่เราเปิดไว้แล้ว ถึงจะไปได้นะครับผม ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องเหมือนออกสำรวจโลกก่อนที่จะไป ประมาณนี้ ก็ตัวละครสามารถเล่นได้พร้อมกัน 4 ตัวนะครับผม swap สับเปลี่ยนได้ปุ๊บ นี่ นี่ แล้วก็นี่นะฮะ อันนี้ผมมีนักดาบครับผมใช้ซอส นี่ก็เช่นกันครับ อันนี้นักธนู แล้วก็อันนี้ดาบใหญ่ มา เดี๋ยวเราจะไปออก สู้ให้ดูนะฮะ เราต้องสู้กับตัวที่มันแบบ ดูแข็งแกร่งหน่อย โห ไกลเชียว จะวิ่งไปถึงไหมเนี่ย เกมนี้ความสนุกอยู่ที่การทำ combo นะ นี่แล้วเราก็จะ Open World ออกไป สามารถปีนสิ่งกีดขวางทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าอยากจะล่อนเครื่องล่อนลงมา ก็ได้นะนี่ อันนี้ล่อน บิน แต่เราเฮ้ยเจอกล่อง เจอกล่องอะ เก็บกล่องก็จะได้พวกเงินพวกแรงผจญภัยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้หมดเพื่อใช้ในการอัพอาวุธอัพเลเวล เดี๋ยวเราไปสู้ให้ดูก่อนที่เราจะมาดูเมนูคำสั่งอื่นๆกันนะ นี่มาถึงแล้วครับ เจอกับ หุ่นยนต์ จริงๆมันแอบคล้ายกับเซลดานะ ถ้าใครเคยเล่น อันนี้มันตั้งป้อมยิงแล้ว โอ้ยตายตายตาย <laughs> นี่ครับเกมนี้เราสามารถทำ combo ได้นะครับผม โดยการ combo skill ธาตุ โอ้ยมันเอาใหญ่แล้ว นี่แล้วก็น้องเรียกอีกามา เมื่อสายฟ้าเจอกับไฟนะครับผม ก็จะเป็น skill เหมือนจะทำ damage overload ได้อะไรแบบเนี้ย แล้วตัวนี้น้องเลเซอร์แปลงเป็นหมาป่าเอาตายซะแล้ว เนี่ย แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป อย่างตัวนี้ ถ้าไม่ใต้ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ใครที่อยู่ในวงก็จะมีค่าพลังป้องกันการชะงักอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนน้องแบนเน็ตก็ สร้าง field ไฟขึ้นมาเลือดต่ำกว่า 70% ก็จะ ได้รับผลจากการ heal นะ แต่ถ้าเลือดเยอะกว่าก็จะเพิ่มค่าพวกพลังโจมตี นี่ก็คือการต่อสู้ของเกมนี้นะครับผม กลับมาที่หน้า หลักนะครับผม ต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนมันถึงจะสามารถเข้าไปในการ co-op ได้ เล่นไปประมาณเลเวล 16 เราจะสามารถไปเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ แต่ว่าก็เป็นการจอยเข้าไปสู่โลกของเขา เขาเล่นไว้ถึง rank ไหน มอน field เท่าไหนเราก็จะได้เท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็ ไลน์แล้วก็จะมี ตัวละครของเราครับ เราสามารถเข้ามาดูค่าสถานะต่างๆได้ ตรงนี้มันเลเวลเต็ม อันนี้การอัพเลเวลครับ ก็หาสมุดมาอัพได้นะครับผม เปิดตามหีบพวกเมื่อกี้แหละได้หมด แล้วพอปลดล็อก rank ไปเรื่อยๆ มันก็จะสามารถอัพ max level ได้ นะครับ อย่างเช่นนี้ต้องมี rank ผจญภัย 30 จะสามารถอัพ max level ไปเป็น 60 ได้นะ ต่อมาครับเรื่องอาวุธก็เช่นกัน ก็ใส่ตามตัวละคร ไอ้ตัวนี้เป็นนักเวทก็จะใส่เป็นสมุดหรือไม่ก็เป็นสื่อเวทอะไรพวกนี้นะ สามารถเสริมพลังได้เช่นกัน เสริมพลังก็จะมีให้อัพเลเวล ครับ เอาอาวุธที่ไม่ใช้มา หรือว่าจะขัดเกลาก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรตีบวกแล้วกัน ให้มันเป็นระดับ 5 แล้วก็จะมี Artifact ครับ Artifact เกมนี้จะเหมือน rune เลยก็คือแต่ละอันเนี่ยจะมี option ที่ต่างกันออกไป เพื่อนๆสามารถหาให้มาตรงกับสายได้ อย่างนักเวทตัวนี้ความแรง heal ขึ้นอยู่กับ Max HP เราก็จะใส่พวก HP พลังชีวิตเยอะๆนะครับผม แล้วก็มาตีบวก เพื่อเพิ่มค่าพลังให้มันสูงขึ้นนะ เนี่ยเพิ่มค่าพลังชีวิต อันนี้ผมยังบวกไม่สุดเลย ถ้าบวกไปทุกๆ4 มันจะได้ op เสริมเข้ามาอีกนะใส่เป็นเซตก็จะได้ความสามารถตามที่มันบอกเลย นี่คือ Artifact ครับ และกลุ่มดาวเกมนี้ก็คือถ้าเปิดได้ตัวหนึ่งแล้ว มันไม่พอครับ มันต้องเปิดได้ตัวซ้ำๆมาเพื่ออัพ skill กลุ่มดาวเนี่ย มันจะได้ค่า skill ที่ดีขึ้น ได้ skill ใหม่ๆขึ้นนะครับผม เนี่ย อันนี้ผมได้ซ้ำมา4ตัว <laughs> แล้วก็จะมีพรสวรรค์ครับ คือ skill ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ rank สูงๆมันก็จะอัพ skill ขึ้นไปได้หลายๆเลเวลนะฮะ แต่ละเลเวลก็จะเสริมค่าพลังให้มันเก่งขึ้นอีกนั่นแหละ skill ต่างๆของแต่ละตัว นะครับผม ส่วนนี้เป็นข้อมูลเฉพาะข้อมูลต่างๆ เสียงพากย์เนื้อเรื่องอะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรครับ ที่เหลือก็เป็นหน้า item เกมนี้สามารถทำอาหารได้ด้วยนะ เหมือนเซลดาเลย แต่ว่าเราต้องไปเจอ เขาเรียกว่าอะไรอะ เจอหม้อก่อน ต้องมีหม้อให้ทำอาหารนะ เดี๋ยวลองบินไปดูตรงนี้ หม้ออยู่ไหน จำได้ว่าหม้อมันอยู่หน้าเมืองอะ ก็ถ้าใครไม่ได้เล่นพวกตัว heal ตัว support นะครับ ก็ต้องทำอาหารเอาไว้ด้วย เวลาต่อสู้เนี่ย อาหารต่างๆ นี่ก็จะสามารถช่วยฟื้นฟูพลังให้กับเรา นะ นี่สามารถกินได้เวลาสู้เลย นี่ฮะ ก็สามารถแปรรูปได้นะ หาวัตถุดิบมาเพื่อสร้างอาหาร แล้วก็ที่เหลือก็จะไม่มีอะไรมากเป็นพวก achievement ต่างๆ อันนี้คือ ยิ่งเราเล่นไปไกลๆ แล้วเราทำตามเนื้อเรื่องเนี่ย ก็จะได้พวกค่า EXP นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญ แล้วก็รวมไปถึงได้ของรางวัลต่างๆด้วย อันนี้ก็จะเป็นบอสต่างๆของแมปต่างๆ เป็นระบบนำทางครับ สมมุติเราอยากจะไปสู้กับไอ้ตัวนี้ เพื่อหาเศษชิ้นส่วน แล้วก็กดไปได้เลย มันก็จะมีบอกว่าอยู่ตรงไหน เราก็วาร์ปไปได้ วาร์ปไปที่ใกล้ๆนะฮะ แล้วก็ต่อมาครับผม ระบบ quest เป็นระบบนำทางเช่นกัน เล่นไปถึงไหน มี quest ถึงไหน กดที่ map ดูมันก็จะมีนำทางนะอ้าวอันนี้กดผิด เดี๋ยวมันก็จะนำทางบอกว่า อยู่ตรงนี้นะ ถ้าจะเดินก็ประมาณ3กิโลนะ หรือไม่ก็วาร์ปไปที่ท่าเมืองได้เลย ท่าเรือไม่ใช่ท่าเมือง ลี่อยู่ ต่อมาครับผมใครที่เล่นๆไปแล้วไม่รู้ว่าไอเทมอะไรหาจากไหนนะครับผมเราสามารถกดเข้าไปดูได้ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ถ้าเราจะเสริมพลังอาวุธมันต้องใช้ ไอเทมพวกนี้ใช่ไหมฮะเรากดดูได้จะมีบอกว่า drop จาก dungeon แห่งการต่อสู้นะ แล้วก็ dungeon นี้มันจะเปิดทุกวันพุธอันนี้ยังไม่เปิดนะฮะอันนี้ drop จาก GO แล้วเราก็กดตามเข้าไปได้มันก็จะมีบอกอยู่ เนี่ยอันนี้เช่นกันนะ drop จากตัวอะไร เราก็ไปซึ่งการ warp ไปก็กดตรงนี้ได้นะที่เมื่อกี้เรากดให้ดูว่าตามหาพวก mini boss หรือว่าบอสอะไร ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ มันจะชี้ map อยู่ตรงนี้ว่า เราก็ warp ไปใกล้ๆ warp ไปตามศาลเจ้า เดี๋ยวเราจะไปลองสู้บอสให้เพื่อนๆดูแล้วกัน สักตัวหนึ่งนะ เราก็จะไต่กำแพงขึ้นไปก่อน โอเคขึ้นมาแล้ว บอสอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะต้องจัดทีมก่อนนะ ตั้งค่าทีม เอาน้องทาเวลเลอร์ออก เล่น พี่จีนก่อน
We may leave at any time.
นี่ โอ้เราเป็นธาตุสายฟ้าแล้วเรา อันนี้ก็เป็นบอส Electro Hypo หลบแล้วก็ฟันนะ combo เจอ
Let's light it up!
ยิงไม่เข้าโอ้ยหลบก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยกี่ทีกี่ที มาอีกาช่วยกันยิง อันนี้ผม up level เราแบบ50บอสมันเลเวลแค่41นะฮะก็เลยจะดู easy หน่อย นี่ต่อยมาเหรออ้าวเรียบร้อยอย่างนี้ ดาบใหญ่มาลองบ้างสิ อ้าวไม่โดนอีก ไม่ได้อีก ได้แค่2ชิ้นอีกชิ้นหนึ่ง ทันไหมโอ้ยไม่ทันนะ <laughs> ถ้าตีไอเสาพวกนี้ไม่ทันมันจะกลับไปเป็นฮิวเพิ่มเลือดให้กับบอส บอสแต่ละตัวมันก็จะต่างๆกันออกไปนะ เดี๋ยวมันสร้างคราวนี้ก็จะเหลืออันเดียว นี่ล่ะ เรียบร้อย พอปราบบอสได้มันก็จะ drop พวกกล่อง ตรงนี้มานะครับ จะใช้เรซินในการเปิด เกมเนี้ยมันจะทำให้เราฟาร์มบอสเรื่อยๆไม่ได้ ถ้าอยากได้ก็เหมือนจะต้องรี energy ครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน เพราะน่าจะต้องใช้อยู่ดีในการเลื่อนขั้น นี่ก็จะได้ drop มาเป็น พวก artifact ต่างๆ แล้วก็หินในการอัปเกรดนะ เมื่อกี้เราได้หินสายฟ้ามา ใช้ในการอัปเกรด เลื่อนขั้นนี่นะ เห็นไหม <laughs> ตัวละครก็จะมีความน่ารักอยู่นะครับ แต่ละตัว ประมาณนี้แล้วกัน ที่เหลือก็ให้เพื่อนๆไปลองผจญภัยเอาเอง เกมเนี้ยเนื้อเรื่องค่อนข้างดีเลยนะ อ่านเพลินๆ ภาพสวย เล่นสนุก การ combo skill การปั้นตัวละครเนี่ย มันทำให้เราแบบ ได้เล่นกับมันนานๆ <laughs> ชอบตัวไหน อวยตัวไหนเป็นพิเศษ เน้นความน่ารักอะไรก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วแต่ดวงเราด้วยว่าเราจะเปิดกาชาได้อะไร นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะ ประมาณนี้แล้วกัน ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมคิดว่าผมอาจจะทำเป็นคลิปรีวิว ตัวแต่ละตัวที่ผมปั้นมาเนี่ยแหละ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นแนวทางเผื่อแบบมีตัวแล้วไม่อยากจะเอาทรัพยากรมาอัพให้มันเสียเวลาไม่รู้ว่ามันเก่งไหมนะครับ ตัวที่ผมปั้นไว้มันดีอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาไล่ดูแล้วกัน อยากดูตัวไหนเป็นพิเศษบอกได้นะครับ สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย